เดียวละเอาที่เว้าที่เดียวแล้วเดี๋ยวอาจับสักก้อนก็จับลงตรงนี้ อ่าจับมันเดียวนี่แหละที่ได้สบาย อ่าลูกเอ้ยลูกบาปสมมัดสมมาแม่นี่กะแม่ก็มีเฮือแบบมีเฮือกลับมีเฮือเว้นเนาะแต่มือนี้วันนี้ไป แต่แม่อุ้มท้องมาเนาะเลี้ยงแต่ตีกระป่าหอยแม่ก็มีเฮือคือลูกนะได้กลับได้เว้น เออแม่น่ะสิโอ้โหสิเฮอมือนี้ในมือนี้วันนี้เธอมันจบมีเฮอลูกได้เว้นได้กรรมติดชาติเลิกกะยามีเฮอลูกได้กรรมได้เว้นลูกเว้าคำน้อยเว้าคำใหญ่แม่ก็สิเฮออุทิศกรรมแม่นบ่ แต่มีเฮอลูกได้กรรมได้เว้นเว้าคำน้อยคำแข็งเชื่อแม่กะย่าแม่สิอภัยเฮอ เฮอลูกได้กรรมได้เวรเฮอลูกอยู่ดีมีแหงมีเฮอลูกติดชาเลยแม่ก็มีเฮอเอาไปนำกรรมเวรของแม่น่ะแต่ว่าลูกว่า แม่ก็อภัยเฮอทุกอย่างแต่ว่าอุ้มมากินนมเลือดเธอเชอแม่ก็ย่าแม่เฮออภัยเมื่อเฮอลูกได้กรรมได้เวร เออลูกอยู่ดีมีแฮงก็ลูกสร้างลูกปุกหึนลูกแม่ก็เฮอฮักเฮอแพงนำเดียวเฮอคือฮักเดียวแพงเดียวเฮามีฮักกับเพิ่นมีฮักนำลูกแม่เฮาเด้อแหละเออลูกเบิ่งเดียวต่อไปแม่ก็โอสิกรรมมื้อนี้ละมีเฮอมื้อเลยต่อไป มีเฮอไปชาตินี้แต่ชาติหน้ามีเฮอได้กรรมได้เวรจักเม็ดทิ่มแต่มื้อนี้ต่อไปลูกผู้นี้ มีเฮอได้ผลติดไปเลยมีแต่เฮอได้บุญได้กุศล ได้กุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปหาเพิ่นแล้วก็เฮอได้ลูกแม่หมู่เพก็เฮอฮักเฮอแพง